สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านนาหนองนะคะตำบลนาซามอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมความก้าวหน้า แปลงของผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพชค่ะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่แปลงของคุณแม่ทิพาวดีแก้วกลมนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปพูดคุยกับคุณแม่เจ้าของแปลงกันเลยดีกว่าเนาะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ดิฉันนางทิพาวดีแก้วกลมค่ะ
ค่ะ
อ่า ทำโครงการโคกหนองนาอยู่หมู่เจ็ด ตำบลนาซำค่ะ
อืม ค่ะ พื้นที่เข้าร่วมโครงการของคุณแม่กี่ไร่คะ
สามไร่ค่ะ
เอาได้งั้นเดี๋ยวคุณแม่พาไปเยี่ยมชมแปลงหน่อยได้ไหมคะวันนี้
ได้ค่ะ
โอเคไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานคนไทยกว่า สี่สิบทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย
ค่ะ คุณแม่คะหลังจากที่เราได้ทำการเปิดหน้าแปลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว มีการเอามือคำสามัคคีครั้งที่หนึ่งเนาะครั้งที่สองค่ะ
ค่ะ
แปลงเรามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ปลูกมาเรื่อยๆ อันไหนไม่มีก็ซื้อมาปลูกเพิ่มตอนนี้ก็ได้กินแล้ว
อืม อืม เริ่มได้กินน้ำก็เริ่มเต็มบ่อแล้ว
ค่ะได้กิน เต็มบ่อแล้ว
ปล่อยปลาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ตัวโตหรือยังคะตอนนี้
ค่ะ โตแล้วค่ะ
เออ <laughs> กำลังจะกินได้แล้วโอเคค่ะ
กินได้แล้ว ค่ะ
เศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย
ค่ะ คุณแม่ตอนนี้แปลงเรามีผลผลิตอะไรที่เก็บเกี่ยวได้แล้วบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ตอน ตอนนี้นะคะที่เก็บเกี่ยวได้ก็มีพริก มะเขือ
อืม
บวบ แล้วก็ฟักทอง
อืม
แล้วก็มีผักชี
ผักสวนครัว
ค่ะ ค่ะ
ทั่วไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราเก็บได้แล้วเนี่ย เราเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ก็แบ่งปันกินอ่า
อืม
ไอ้ให้พี่ให้น้องกิน
ให้พี่น้องให้
ค่ะ แล้วก็ขายเล็กน้อยค่ะ <laughs> เหลือกิน
ขายเล็กน้อยให้ให้ชาวบ้านให้อะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มีการแจกจ่ายช่วยเหลือแบ่งปัน แล้วก็เหลือก็มีการขายนะคะค่ะ ค่ะ คุณแม่คิดว่าอีกห้าปีหลังจากนี้คุณแม่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ก็ในด้านพืชผักสวนครัวค่ะ
อืม
เช่น ปลูกถั่วฝักยาว แล้วก็บวบ พริก มะเขือ
มะละกอ
มะละกอ แล้วก็ ไอ้พืชผักไอ้แบบตะไคร้ข่าแล้วก็พืชผักสวนครัวตามฤดูกาลที่มัน
อืมที่เราสามารถทานได้ทั้งปีเนาะค่ะ
ทำ ค่ะค่ะ
บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทิพาวดีแก้วกลมมากนะคะ ที่พาเรามาทัวร์แปลงเนาะสำหรับแปลงหน้าจะเป็นที่ไหนต่อไปนั้น ก็ต้องรอติดตามชมกันอีกทีนะคะ เย้